การพบกันระหว่างชาตินักรบ ว.วัฒนะนะครับมาเสริมแทนเจอกับรถถังน้อยรถสวยจ่าเจตรายแรกนะครับในน้ำหนักพิกัด สี่สิบ กิโลพักสักครู่ครับ
น้ำเงินครับ รถถังน้อยรถสวยจ่าเจตชัยพล จันทร์อุปถัมภ์ครับเจ้ากองนะครับสิบสี่ปีครับหนึ่งร้อยห้าสิบสาม มาจากประจวบครับจ่าเจตครับขึ้นบริกรรมคาถาถอดมงคลให้เรียบร้อย ลูกศิษย์ของอาจารย์ไทยอาจารย์เล็กนะครับมียอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับเป็นเป็นนักชกในดวงใจ ยี่สิบสามชนะสิบแปดครับคุณเมื่อกี้
มาดูฟอร์มของฝ่ายแดงกันเลยนะครับชาตินักรบ ว.วัฒนะนะครับหรือเจ้ากองจ้องน้อยนะครับศิษย์ฟ้าสีทอง ประเภทมวยเข่านะครับวันนี้ได้เปรียบเวทน้ำหนักนะครับ ดูฟอร์มของเขานะครับเด็กจากอำเภอพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์รายนี้ก็มีแพ้เพชรวงแก้ว แบงค์ใต้เพชรบุรีนะครับ แล้วก็แพ้คะแนนไก่ป่าวออรุชานะครับที่จังหวัดนครราชสีมา ก่อนที่จะมาชนะชิคเก้นน็อกเอาท์ยกสาม ชนะคะแนน ขออภัยครับชนะคะแนนสลันชัยสารฝันกีฬานาทวีหรือ โอมวยไทยนะครับ ล่าสุดนะครับแพ้คะแนนฉลามเงิน ซิลมวยไทยนะครับ เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ขณะที่คู่ชก รถถังน้อยรถสวยจ่าเจตหรือเพชรภูผาศิษย์เจ้าพ่อผาแดง ฟอร์มของเขานะครับก็มีชนะจอมวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ที่ตะวันนาชนะสิบหมื่นววัฒนะนะครับในรายการศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์ที่นู่นนะครับเวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศล่าสุดนะครับชนะคะแนนมนดำศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับเมื่อวันศุกร์ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิศึกดาวรุ่งนอสงวนพงศ์นะครับ สองนาทีพักสองนาทีครับเร็วหน่อยครับ มาดูครับแข้งขวา ของ ชาตินักรบ ว.วัฒนะ หนักแรงนะครับขวาขณะที่รถถังน้อยนี่ ได้เวทน้ำหนักนะครับสี่สิบสามกิโลแต่ว่าตัวเล็กกว่า
คุณในยุคของบุญหลายนะครับ มาอยู่เมืองไทยนานสิบแปดปีแล้วครับ อ่าชุดนั้นแหละครับบุญหลายพายัพน้อยอะไรเงี้ยสอธนิกุลนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็เขามีแฟนเป็นนักมวยค่ายมวยสอธนิกุลนั่นแหละ นะแล้วก็ พอสอธนิกุลยุบค่ายครับ ก็กลับไปบ้านที่โคราชนะครับอยู่เมืองไทยยาวนานแล้วครับสิบแปดปีครับแต่ว่าทำค่ายมาสิบปีแล้วครับนี่คือเจมาลิก อ่าแฟนเป็นนักมวยค่ายสอธนิกุลนั่นแหละแต่เขาไม่บอกว่าเป็นใคร
ก็ ครับหัวหน้าคณะนี่เจมารีนี่ก็เป็นหัวหน้าคณะของเจ้าโลมาไง
ใช่ อ่า
โลมาที่ไปต่อยอะไร เอ็ม เอ็ม เอ
อ่า
นะครับค่าตัวเจ็ดล้านสิบล้านนะครับ
นั่นแหละ อืม
ของอาจารย์บุญมีเขานะครับ
อ่ะดูบนเวทีครับชาตินักรบ
ก็
ลูกศิษย์ของเจมาลีนะครับตัวท็อปก็คือหลานย่าโมแต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้วนะครับไปอยู่ที่สิทธิ์มนชัย อ่าแล้วครับวงในครับ รถถังน้อยรถสวยจ่าเจตมาจากค่ายลูกเจ้าพ่อผาแดงครับ มาจากวันศุกร์ที่คุณชายนั่งบรรยายครับมาจากศึกดาวรุ่งนอนโสมพงลุยแล้วครับรถถังน้อย อ่าชุดใหม่ๆนะครับ ก็ยังมีเป็นรถอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณชายแล้วก็มีเครื่องบินรบด้วยครับ
อ่า
เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก วันนี้ เอฟ สิบแปด เดี๋ยวต่อจากนี้ครับ
อ่ะติดตามครับแฟนๆครับ ช่วยกันสร้างสรรค์ครับน้องๆได้มีเวทีแสดงออกนะครับอย่างถูกต้องสวยงาม ตามอัตลักษณ์มวยไทยมวยไทยมีอาวุธเยอะๆต้องใช้เยอะๆครับ สองหมัดสองศอกสองแข้งสองเข่าครับห้ามใช้ศีรษะมา กรรมการต้องเปลี่ยนชื่อไอ้เปลี่ยนเสื้อแล้วนะครับรอบแรกนี่โอ้โหเลือดเปิดไปหมดครับอรุชากรรมการกุ๊กไก่ อ่าครับ ตีไม่เจ็บแยกก่อนครับ
แยกออกมาครับชาตินักรบไฟที่ผ่านมาก็มาแพ้ฉลามเงินซิ้วมวยไทยที่นี่ครับ ในขณะที่รถถังน้อยนะครับก็มาเบียดชนะมนต์ดำศิษย์อาจารย์ใต้ครับ อ่า ดวลกันที่วงในแล้วครับ ตีไม่ได้ก็แยกออกมาลุยต่อครับ ชาตินักรบว.วัฒนะของเจมาลีหัวหน้าคณะนะครับชาวแคนาดา แต่ว่าทำค่ายมานานสิบปีแล้วครับอยู่ที่บุรีรัมย์ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกับโคราชนะครับมา อ่าแล้วครับเข้มข้นอีกหนึ่งคู่เดี๋ยวกลับมาตามครับชาตินักรบ ซึ่งเป็นดาวรุ่งอนาคตดีครับมาแทนทางด้านของฉลามเงินซิ้วมวยไทยครับ เจอกับรถถังน้อยนะครับอ่าลุยกันต่อ ยกที่สามครับครึ่งทางแล้วครับคู่ที่สองในช่วงที่สองของเราในวันนี้ครับ อาจารย์กุ๊กไก่ครับแยกออกมาครับ แข้งขวาเนี่ยครับรถถังน้อยนะครับ ศิษย์เจ้าพ่อผาแดงนะครับ อ่าก่อนหน้านี้ที่หัวหินประจวบเนี่ยมีศิษย์เจ้าพ่อนั่นแหละครับเพชรเอกเพชรโทศิษย์เจ้าพ่อครับตอนนี้ไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วไปเป็นคู่มวยแล้วครับเปิดยิมต่างประเทศแล้วเข้มข้นอีกหนึ่งคู่เลยครับอ่าบรรยากาศเริ่มมาครับ น้องๆกล้าออกอาวุธ พี่ๆก็กล้าเชียร์เลยครับเอาแล้วครับศอกขวามาชาตินักรบศอกขวาใส่เข้าไปยัดขวางคา อ่า มาตรฐานการทำมวยดีอยู่แล้วครับ เนี่ยครับมาแทนแต่ว่าเนี่ยครับมา แบบมีความพร้อมเลยครับ ชาตินักรบว.วัฒนะของเจมาลิแต่ว่าเป็นชาวแคนาดานะครับ อ่าตั้งไว้ครับรถถังน้อยถึงตัวลุยไปลุยไปครับวงในเข่าซ้ายเนี่ยครับ อ่าหนักเบาแกยกไปเรื่อยนะครับทางด้านของชาตินักรบ
อ่ะสู้ดีเหลือเกินนะครับตั้งใจมาต่อยตั้งใจมาสู้ครับ สมแล้วครับเป็นนักสู้อ้าวมา แพ้ชนะไม่เป็นไรทำหน้าที่ให้สมบูรณ์ครับ อ้าวครับลูกเพียรลูกขยันอยู่ที่ชาตินักรบแล้วนะครับ ตั้งแทงสวยๆรถถังน้อยครับคุณประสิทธิ์
อืม นั่นแหละครับแยกออกมาครับ ก็ได้คนละอย่างดีคนละแบบแล้วครับทางด้านของชาตินักรบ ขาลุยขาแรกขาแรกขาลุยครับเดี๋ยวดูนะครับสุดตรงไหนไปต่อแล้วครับ ตั้งไว้รถถังน้อยอ่า เข้าขวาเน็บเข้าไปเข้าซ้ายตีได้นี่เสียงเฮมาเป็นละลอกแล้วครับสำหรับทางด้านของชาตินักรบคุณเมื่อกี้
มาจังหวะของชาตินักรบวันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมครับมาแทนนะครับมาแทนฉลามเงินซี่มวยไทยนะครับเอาบินตีนะประเภทเข่าเหนียวอยู่แล้วชาตินักรบตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายครับ แต่ว่าทีมรถสวยจ่าเจตนี่แดนได้ตลอดนะครับผิวไปผิวหน่อยครับผิวหน่อย
โอ้โห
เอาละครับหมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมาตามความมันต่อครับมวยเก่าของค่ายสอธนิกุลนะครับ
อ้าว
มาอยู่เมืองไทยนานแล้วครับสิบแปดปีแล้วนะครับพูดไทยชัดแจ๋วแล้วครับอ่าไปต่อครับคุณเบกกี้ลุยต่อนะครับ อ่าเนี่ยครับ
ยกที่สี่ครับมาเกมวงในเท่านั้นนะครับของ
อ่า
ชาตินักรบ
ได้ตีเลยครับอ่าตีได้นะครับเปิดโอกาสได้ตีตีไปครับอ่าไม่ต้องคิดมากตีไปครับเข่าซ้ายมาหนีเข่าไม่ออกต้องสู้ที่วงในนะครับรถถังน้อยครับคุณเบกกี้
อ่ามาต้องพลิ้วแบบ อาจารย์เขาสิครับมาพี่ไทยของเรากลางวันน้อยเอาสีบัวลอยนี่พลิ้วไปพลิ้วไปพลิ้วแบบ อ่าเขาเรียกว่า คุณชายน้อยเออคุณอ่าเขามีอะไรนะเขามีคุณชายน้อยเออใช่
ชายเล็กชายน้อยชายเล็กชายน้อย
ใช่ เออชายเล็กชายน้อยเออ
คู่แฝดคู่แฝด ตอนนี้คุณชายเล็กอยู่นี่
อ่าคุณชายเล็กเออแล้วก็มีพายเล็กพายน้อยเออนั่นละอ่า
ชายเล็ก อ่า กลัวสายผิวก็สมัยก่อนนะเออ
ทีมงานสายพิ้วชุดสายพิ้วเอาบุกเข้าไปครับเตะขวาโอ้ยขวางหน้าดันแทงโอ้ขวางหน้านี่สวยครับตีเข่าซ้ายครับมาชาตินักรบนี่เวลาเติมเกมลุกเข่าในนี่ทะลุทะลวงเลยทีเดียว
น่ากลัว น่ากลัวทีเดียวนะครับเหมือนอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้นะครับ สี่หนึ่ง คุณเบกกี้
อ่า
เอาละครับลุยต่อครับทางด้านชาตินักรบขวางได้ขวางได้ไหมขวางได้ไหมเนี่ยครับขวางไม่ได้แต่ว่าต้องตีให้ได้นะครับได้คนละอย่างดีคนละแบบแล้วครับรถถังน้อยได้นอกชาตินักรบได้ในครับสุดตรงไหนคุณเบกกี้
อ่ะดูครับในช่วงท้ายเกมนะครับพริ้วไปเลยพริ้วรถถังน้อยซ้าย
อ่ะยกสุดท้ายครับ
สองนาทีสุดท้ายครับตรงนี้ครับมาเริ่มสนุกครับ ออกมารถถังน้อยรถสวยจ่าเจนมาก็เรียกว่าชาร์จแบตมาเต็มถังเลยนี่นะครับอันนี้รถถังนี่แบบชาร์จแบตนะครับไม่ต้องเติมน้ำมันเพราะไม่มีอัดฉีด ออกมานี่ลุยเลยครับรถถังน้อย ชาร์จออกมาเตะขวา อุ้ยตีเข่าขวาอีกทีหนึ่ง ตีเข่าซ้ายรถถังเอาตีเข่าซ้ายให้ให้กลับมาให้ได้เอาเร็วบิดครับครับกดบนไว้แม่ตอนนี้รถถังน้อยนี่กดคอให้อยู่ก่อนครับ
อืมนั่นแหละครับ ชิงยกนี้นะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้หมัดซ้ายมาครับทางด้านของชาตินักรบสายคืนไปรถถังเอาแล้วครับ ตั้งแขนซ้ายได้ครับทางด้านของชาตินักรบเนี่ยครับตั้งแขนซ้ายให้ได้นะครับเอาละครับรถถังเลื้อยแล้วคุณเบกกี้รถถังเลื้อยแล้วครับ อ่า แยกออกมาครับกรรมการกุ๊กไก่นะครับ นั่นแหละครับนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายครับใครก็ยังพลาดไม่ได้แล้วครับอย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ เกมบีบหัวใจอีกแล้วกดดันแม่นะครับโดนตัดล่างยกล้อไปเลยคุณชาย
อืม อ่ะลุยต่อครับไม่เป็นไรยังพอมีเวลา ปล่อยให้สุดครับปล่อยให้สุดบิดให้หมดความสามารถโอ้โหแต่ว่าวงในนี่ใครขยันตีเหลือเกินครับทางด้านฝ่ายแดง ชาตินักรบ ว.วัฒนะเจมาลิมาเองอ้าว ตีอีกทีหนึ่ง โอ้ยผมเข้าเชือกเลยครับ
โอ้ลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายอีกแล้วครับ อีกคู่นะครับช่วงที่สองของเราในวันนี้ อย่างที่เรียนไปนะครับชื่อเสียงบารมีของน้องๆอาจจะยังไม่ใหญ่ในวันนี้แต่ว่าอนาคตวันข้างหน้าไม่มีใครกล้าการันตีนะครับ อาจจะพังอาจขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์แล้วครับภายใต้การสรรสร้างดูแลของคุณสมัยสกุลเมตตาครับทีมงานกลุ่มพลังใหม่นั่นแหละครับใกล้ๆจ่าเจตคือคุณชายเล็ก อ่า
อ่าใช่ครับ
เมื่อก่อนตอนนักมวยนี่คุณชายนะตอนนี้อะไร
อ่าคุณชาย อ่าตอนนี้
เมียใช้อย่างเดียว
เออคุณชัยอ่ะคุณชัย <laughs> คุณชัยอ่าแถวบ้านผมมีนะเจ๊เหียใจเออเจ๊เหียใจ
อ่า อ่าแล้วครับจบแล้วนะครับเดี๋ยวรอการชูมืออย่างเป็นทางการครับอีกหนึ่งคู่ของเราในวันนี้ครับ ชาตินักรบกับทางด้านของรถถังน้อยนะครับ
โอ้โหเป็นไงล่ะครับเป็นไง ทองทองทองมาแล้ว
อ่า
ทองขาจ่าเจต
ให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับดอนชัยทาธิ
ทองทองทองได้ชูไหมเอาเอาลุยลุยลุย
โรจนวัฒน์สมศรีแล้วก็สมานเทียมดีครับใบสุดท้ายมาแล้วครับ เสมอครับ อ่าเสมอกันไปนะครับ
เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่
อ่า